ประวัติไทยทรงดำเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เราได้อาศัยอยู่ตรงตอนเหนือของเวียดนามนะคะแล้วก็ต่อกับชายแดนทางจีนตอนใต้อะค่ะก็มีประวัติยาวนานมากแล้วค่ะแต่ ที่ย้ายมาอยู่ไทยเนี่ยก็ประมาณสักช่วงก่อนรัชกาลที่หนึ่งอะค่ะก็ย้ายมาเพราะว่าสงครามตอนนั้นก็จะมีสงครามเยอะค่ะเราก็หนีภัยสงครามมาอพยพมาตั้งแต่เวียดนามข้ามมาทางลาวก็อพยพมาที่ไทยครั้งแรกที่มาเนี่ยก็มาอยู่ที่ เพชรบุรีอะค่ะที่นั่นก็เป็นที่ราบลุ่มนะคะเราก็ทำนาเป็นหลักใช่ไหมป้าไหว
อืมทำนาเป็นหลักไม่ทำไม่ได้ทำอะไรทำนา
ทำนาแล้วก็หาผักหาหญ้าแล้วก็ ทอผ้า
อืมทอผ้าทำทำทุกอย่างทำใช้เองอะไรเอง
ค่ะ
ที่นู่นก็มัน แล้งมั่งอะไรไม่ได้ผลมาทางใต้นี่ทำข้าวไร่ก็ได้ปลูกผลไม้ก็ได้ก็ลุงก็ชวนพ่อมาพ่อแม่ก็ขายที่ทางนู้นมา
มารถไฟสิตู้ต่อยอนะสมัยก่อนนะเช่าตู้นั้นมาข้าวของแล้วมาหมดใส่ตู้นั้นมาตู้หนึ่ง ก็มาก็มาถางพงถางหญ้าทำได้ขุดดินขุดหญ้าปลูกผักขายปลูกผักกาดปลูกอะไรขายสมัยก่อนเขาไม่มีนี่นะทางนี้เขาก็ลงมาทำขายมาก็กว่าจะรู้เรื่องกันเราก็พูดทางใต้ไม่เป็นฟังก็ไม่ถูกไปซื้อพริก เราเรียกพริก ไปซื้อพริกเขาก็เอาพริกไทยให้มันไม่ใช่ บอกว่าไอ้นี่ไอ้นี่เขาว่านั่นลูกเผ็ดเออก็จริงเขาเนี่ยลูกเผ็ดจริงลูกเผ็ด กว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องนะ
ประเพณีของไทยทรงดำนี่ในหนึ่งปีเนี่ย เราก็จะมีประเพณีหลายอย่างนะคะอันแรกที่เรามีประจำทุกปีเลยก็คือพิธีป้าป้าตรงข้าวใหม่
เออ
ป้าตรงข้าวใหม่เนี่ยก็จะเกิดขึ้นหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว
เก็บเกี่ยวแล้ว
เราก็จะเอาข้าวใหม่เนี่ยมาให้บรรพบุรุษได้ได้ทานก่อนส่วนประเพณีอย่างอื่นนะคะที่เราทำเป็นประจำทุกสิบวันก็คือพิธีป้าตรง
อืม ป้าตรงธรรมดาก็แบบว่าพอตายแล้วก็เรียก คนตายอะไปขึ้นบนกระล้อหอง แล้วก็สิบวันถึงเอาข้าวไปเส้นทีหนึ่ง เอาแกงเอาอะไรมีทุกอย่างก็ของทุกอย่างว่างั้นเธอเอาไปเส้น
ค่ะ ค่ะก็ก็เป็นการบอกถึงความกตัญญูของคนไทยทรงดำว่าทุกสิบวันเนี่ยเรายังระลึกถึงบรรพบุรุษอยากจะฝากถึงไทยทรงดำรุ่นใหม่อะค่ะแล้วก็อาจจะผู้สนใจที่
อืม
สนใจวัฒนธรรมของเราก็อยากให้มา ร่วม งานกันได้ทุกปีค่ะเราเราจะจัดงานประเพณีทรงดำกันประเพณีไทยทรงดำเป็นการรื่นเริงงานฉลองทุกปีทุกวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีอะค่ะแล้วก็เราก็จะแต่งตัวกันสวยงามแล้วก็มีการฟ้อนรำเนี่ยทั้งหมดของที่เราทำนี่ก็คือเป็นประเพณีที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของไทยทรงดำถ้าถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากให้มาร่วมงานประเพณีนี้กันแล้วก็ไม่ใช่แค่งานประเพณีอย่างเดียวนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกอาจจะมีพิธีเสนบ้านพิธีประตงข้าวใหม่อย่างนี้ค่ะก็ก็มาร่วมงานกันได้อย่างนี้ค่ะ